สวัสดีครับ คลิปนี้สิพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งคลิปกินได้ มากินข้าว กินไอ้กับแกล้มนำกันพุ้น โอ้ย หอยก็มีแต่หัวใหญ่ๆ พี่น้อง บ่ได้เว้าพูดพร่ำทำเพลงได้ ตัวนี้เอาสะดุ้งน้ำจักหน่อยเนาะ ปลานี่ก็หาก็ได้ขึ้นมาแต่ลี่แต่ซ่อน อันนี้คือผักเคียงนะครับ ปลานี่ก็เป็นโตใหญ่ๆ เนาะนี่เลยนะครับ พุ้น โอ้ย พุ้นพี่น้อง โตสดๆ เนาะนี่เลย โอ้ย อันดับแรกก็กินแนวรองคอซะก่อนพี่น้อง หอยนี่ก็เอาอันตามันเนาะ เอาไปสะดุ้งน้ำซื่อๆ ได้ บ่ได้ให้มันอันนั้นหลาย มันแข็งพี่น้อง
ถือไว้ให้หยังปลา ยามใดสิกิน
โอ้ย โอ้ย บ่กล้ากินแล้วเนาะ กินแต่หอยนี่ละ